โอเคครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Ryugamer ครับโอเค ก็มาอยู่กับ ryoma อีกเช่นเคยเนาะทุกคน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะ โอเค เป็นไงผมก็พูดได้ภาษาญี่ปุ่นนะ โอเคฟาร์มบูกันเหมือนเดิมแล้วทุกคนจะไป โอเค ไปเหมือนเดิมเนาะ โจ๊กเกอร์มาดูดเวลเราอย่างนี้ได้ไง อ๋อมึงเดินผิดเลนเหรอ ก็ว่าทำไมมึงเดินตัดมาอย่างนี้โหเดินผิดเลนจบเลย โอเคไม่เป็นไรไม่สนใจเนาะ สวยงามจัดไปโอเค ไปยาวๆแล้วทุกคน เราเคลียร์กลางให้ วีล่าเนาะ ผมจะบอกตัวที่ผมเกลียดที่สุดเนาะก็คืออีนางบอนนี่ นั่นแหละทุกคนตัวแม่งแบบ ผมไม่ชอบอะมันไม่ถูกโฉลกกับตัวผมอะมันแบบ มันล็อกขา แล้วมันดูดอะไรอีกโห น่ารำคาญมากทุกคน นั่นแหละถ้าทุกคนแบบเจอมันบ่อยอะไรเงี้ยแบบมันจะเกรียนเนาะผมเคยลองเล่นอยู่แบบมันเกรียนมากเลยนะ ระเบิดก็แรงมันดูด ว่าไงจังหวะเนี้ย แล้วกูติดขื่อทำไมเนี่ยโอ้ไม่เข้าใจตัวเองเลยมาดิโอ้ แล้วแทงอะไรอีกเนี่ยก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ย what the fuck เอาบัสเจ้าว่างั้นเหรอฮะ มาดิ โอ้ เอาไวโอมาอย่างงี้โอ้โอ้ กูท้อ โอ้ไม่ได้สักตัวเลยสวยเพื่อน วีล่ามาเติมจังหวะอย่างนี้ว่าไงโอเคติดคือโอเคสวยงามมากเพื่อนเยี่ยมมากอ้าวอีบอนนี่โอ้โหมาดีแทงแบบสไลด์อ่ะ ดิจิตอลไหมล่ะ สวยดีหวานเจี๊ยบดีโอเคตีมังกรก็ได้เพื่อน โอเคเลือดโลเนาะ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคใดๆคือเรามีดูดเลือดอย่างนี้นี่เองโอเคแล้วใครกดโล่ให้ผมเนี่ย โอเค ไปต่อฮะโอเคติดคือ การเล่นเรียวม้าแล้วติดขื่อนี่คือเป็นเรื่อง ที่ธรรมดาของกูแล้วกัน นั่นแหละทุกคนก็ตามนั้นแหละ อยากจะเล่นเรียวม้าได้ก็ต้องข้ามขื่อสเต็ปข้ามขื่อต้อง professional นะ จะไป ต่อกันยาวๆเนาะทุกคน โอเค ฮึบครับ โอ้ยโอ้ย ตรง dark มีประเด็นอ้าวบัสตันเพื่อนสวยงามโอเค สวยงามครับทีมโอเคได้ dark ด้วยคุ้มมากครับได้ทั้งป่าได้ทั้ง dark สวยครับ ไปเลนกลางต่อเลยลงไปข้างล่างดีกว่า เพื่ออาจจะเจอตอนี่ไงเจอตอแล้วหวัดดีวัยรุ่นนี่ไงหวัดดีวัยรุ่นโดนแทงตูดเป็นรูเลยเนาะ มาดีครับดักต่อ ไวโอต้องเป็นศพตอนเนี้ย โอเค ดึบดับแทง นี่ไง วีล่านี่ไงโอ้โหอย่างสุดา สุดยอดเลยอ่ะ I love you เลยอยากได้หัวใจของวีล่า ขอเป็นฝั่งเดียวกันนะอย่ามาฝั่งตรงข้ามเนาะฝั่งตรงข้ามนี่น่ารำคาญเหลือเกิน โอเคก็ฟาร์มของเราต่อไปเนาะทุกคน โอเค โอ้ยโจ๊ก ตายได้ไง ฉันจะล้างแค้นให้เจ้าเองเจ้าโจ๊กฉันจะอ้าวเดินหลุดพุ่มโอ้โหถ้าผมไม่เดินหลุดพุ่มนะ ไอ้เหี้ยตะกี้ผมเห็นตัวเองมันอยู่นอกพุ่มอ่ะโหบัสแม่งเห็นพอดีเลยโห จบเร็วแล้วเพื่อนตายโอ้โห get the fuck out of here man นี่แน่ เฮ้ย วีล่าคือเอาสุดเกินคือฆ่าลิงอ่ะ solo queue ลิงอ่ะเกินไป เฮ้ยแกว่าทีมนี้สุดยอดสุดยอด จัดไปฮะ โอเคเรา ขอบับบัวโอเค เดี๋ยวเราจะรีบไปช่วยเจ้าโจ๊กเกอร์ใจเย็น ฉันขอโทษที่ไม่ได้ไปช่วยเจ้าตอนแรก โอเคฉันกำลังจะไป รอพี่ก่อนน้องพี่กำลังไปทุกคนขอแวะกลางก่อน ขอโทษที่ไม่ได้ลงไปช่วยโจ๊กขอโทษ นายก็กลับสู่สภาพเดิมแล้วเนาะ ไปดักพุ่มดีฟา ไปดักดีฟา EYO ดัก EYO กัน นั่นแน่ รู้มากรู้มากเอาไม่มีมานาไม่มีจับเดี๋ยวล่อเดี๋ยวล่อเดี๋ยวล่อเดี๋ยว เพื่อน 1 2 3 4 5 I love you ปิแปะแปะ โดนีโดนีโดนี สวยมากจังหวะเนี้ย โดนีไวโออะ ทำเป็นรู้มากไงเชิงเยอะไง เชิงเยอะก็โดนเก็บไปก่อนเนาะ โอเคต่อไปยาวๆมังกร ชิวๆเนาะมาอีกตัวปัญหาอีบอลหนีอ้าว บัตตุยเย่ดีจะละมังกรเหรอยากอยู่นะน้องฮึบปั๊บโอเคถอยฮะโอ้ เนี่ยทุกคนดูดิโห มันล็อกอย่างเงี้ยโอ้โห แม่ง ตัวอะไรวะดูฟิกจะมาเอาอีกโอเค ดูเลือดก่อนเนาะ เราไปช่วยเพื่อนดีไหม ตีกลางดีกว่า เฮิบโอเค เดี๋ยวขอบูก่อนเนาะทุกคน เฮ้ย วีล่าเอาสุดจังอ่ะ คือ solo queue เหรอตะเกีย เคใจเย็นเนาะเพื่อนโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตรงกลางต้องรีบไปละเพื่อนใจเย็นเพื่อนฮึบปั๊บโอ้ย เก็บ2ไหมเก็บ2นี่โดนนี่ โดนนี่จังหวะเนี้ยจังหวะนี้คือเอาสุดจริง ไอริวคือสุดจริงอ่ะKO โดนเอาสุดดีโอ้ยแล้วมึงจะเหลือทำไมวะเนี่ยคลิป โอ้โหเสียเวลากูตีป้อมไหมเนี่ยโอ้โห ดูไม่ได้ป้อมเลยเพราะคีปมึงอะคีปมึงอะตัวเนี้ยเลยไอลิงจักจัก จะถามว่าลิงจักจักเกี่ยวอะไรนั่นดิเกี่ยวอะไร หยอกหยอกนะทุกคน ใครเครียดบ้างไม่ใช่นั่งตึงอย่างเงี้ยไม่ใช่นั่งตึงนะแต่ก็ต้องตึงหน่อยเชิงตึงๆหน่อยเรียวม้าตัวเนี้ยบอกเลยโอเค เอา dark เนาะ จัดไป โอเคสวยงาม ตานี้ผมว่าชิวๆนะ ทีมแบบคือเล่นได้ทั้งหมดทุกตำแหน่งเลยดูดิคิวเอาคิวเอาไม่หยุดอ่ะเถื่อนเกินคือจะดูเดือดไปไหนฮะเพื่อน พอตัวหน่อย โอ๊ย พูดไม่ทันขาดคำ เพื่อนกูตุยเย่เลย โอเคไปต่อเนาะ โอ้ย มีประเด็นเลยว่ะ ดักพุ่มดีไหมเนี่ย มันจะมาเคลียร์กลางไหมวะวิลล่าเพื่อนโอเคดาบกดได้แล้วเนาะ โอเค จะมีใครมาไหมเนี่ย จะมีคนเดินมาตรงนี้ไหมเนี่ย อีฉันรอนานแล้วนะ อี บ้านไม่ยุ่งมุ่งแต่คิวเนาะทีมกูเนี่ยดักอย่างเดียว โอเคจัดไปต่อยาวๆดักไปฮะ จะมีตัวอะไรให้ชุบชับมากมาดิจังหวะเนี้ยโอ้จะจับโจ๊กเหรอแทงดิเลือดโลขนาดเนี้ยปึ๊บปั๊บโอเค เวียนแล้วไงเฮียบัสมา อย่านะ โอเค ไป dark กันทุกคน เหมือนจะมีประเด็นโอ้โห เพื่อนเราแม่งสุดว่ะ เชี่ย shutdown ด้วยเนาะ โอเค ยาวๆไป ออกล้าง โอ้ออกล้างเพื่อนไม่ออกล้างเหรอ ล้างตัวอะไรอ่ะ อ๋อล้างอีบอนนี่ออกมาเลยเพื่อนอึ๊บ แม่งนิดเดียวว่ะแม่ง flick เนี่ยทุกคนตะกี้มันเสียจังหวะสไลด์มาแล้วเนาะ ถ้ามันไม่มี flick นะยังไงก็ตุยเย่โอเคกลับมาเอา มังกรดีกว่าเอา object นะทุกคน ไม่ใช่จะตะบี้ตะบันคิวอย่างเดียวเอา object มาขอบคุณนะฟอร์เรนที่มาช่วย ช่วยตี อึ๊บอ้าว คือมายิงจรวดแค่นัดเดียวได้เลยเหรอ โอเค ทุกคนใจเย็นนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ไอ้จิ้งเหลนยักษ์ตัวนี้ก่อนเนาะ ฮึบ โอ้ย คือจะเดินไปไหนเนี่ยสนใจกูหน่อยดีโอ้เพื่อนทุกคน ใจเย็นเนาะขอทะเลาะกับจิ้งเหลนก่อนโอ้ โอเค มาละอ้าวลิง ขู่นะตะกี้มันกลัวผมเนาะ มาดิ ว่าไงอะจังหวะเนี้ยต้องมีประเด็นแล้วป่ะ จังหวะนี้ว่ายังไงเพื่อนงัดอู้งัดสองสวยมากโอ้จังหวะนี้อึ๊บแทง โอ้ย สวยอยู่นะจังหวะเนี้ยลิกเตอร์งัดสวยนะทุกคน แต่ว่ามันเยอะเกินไปว่ะ ผมก็มาช่วยไม่ทันเนาะ อ้าว บัตเตอร์ไฟขอหยอกทีนึง ผมยังไม่ กล้าวัดเนาะ โอเคเคลียร์คีปของเราไปดีกว่า เอา dark นะทุกคนโอเคเอา dark จะได้ขึ้นบ้านเนาะขึ้นบ้านง่ายๆนะทุกคน โอเค ฮึบสวยงาม เยี่ยมมาก จะไป ข้างบนอ้าวลิง หลุดกรงเหรอลิงหลุดจากกรงเหรอ โอเคปล่อยไหนเดียวปล่อยบนก็ได้เอ้าเน็ตโอ้โหทุกคนเห็นป้าตะเกีย ผมกดงี้งนะ เน็ตเหรอหรือไง โอเคไม่เป็นไรสัญญาณจะไม่ค่อยดีตรงนี้อุ้ยบัสจะเอาเพื่อนเราเหรอโอ้แล้วเน็ตอะไรเนี่ยโหกูแทงอะไรเนี่ยเน็ตโอ้ อะไรอ่ะมาดีฟอร์เรนกดโจมตีแล้วเราก็ไปดิ แทงใครเนี่ยโหบัสอ้าวตุเย่โอเค ได้อยู่จัดไปทุกคนแทงปาดโดนดี เก็บ3เนาะได้ป้อมแหละตาเนี่ยโอเคลิงอยู่กลางอีบอนนี่เพื่อนว่าไงอ่ะ ว่าไงจังหวะเนี่ย โชว์สเต็ปดีไหม ดูดเลือดก่อน โอเค อุ้ย ลิงพุ่งมาวะอุ้ยเชี่ยแม่งเหมือนพุ่งมาเลยตะเกีย หรือมันพุ่งติดขื่อวะ ตะเกียมันเหมือนแบบมันพุ่งมานะผมเลยหลบอึ๊บโอ้โห เชี่ยยา ดีนะลิงไม่มาตีโอ้โหอีบอนนี่แม่งน่ารำคาญนี่หมายเลยทุกคน ใครไม่ชอบมั่งบวก1นะ ใครไม่ชอบ ผมคือไม่ชอบสุดเลยโอเค โอเค ตี มังกรกันดีกว่าทุกคน เอาแม่งควบ object เลยเอา2 object เลย เซตเคลียร์ไว้ก่อน กันตุยเย่ แต่จริงๆยังไม่ได้ก่อเกินหรอกแต่ก็จะได้แล้วล่ะโอเค เอา โอ้โห มันโดนสังเวยเหรอแล้วมันจะไปเป็น dark เหรอ จะไปเป็น God Slayer เหรอ โอเคเพื่อนรวมสักทีเหอะรวมกลุ่มเนาะอุ้ย โอ้โห ตัวแบบ กำหมัดชิบหายเลยจังหวะเนี้ยขอแทงหน่อยขอ นี่กดดาบ โอเคสวยงามเพื่อน อ้าวอีนางบอนนี่ขอตีหน่อยขอตีหน่อยขอแทงหน่อยโอ้ย นิดเดียวก็ไม่ถึงให้กูเนาะ ไม่เข้าใจเกมเลยไวโอโอเค เรา รอเอาก๊อตดีกว่าเนาะ ได้รีบขึ้นรีบจบนะโอเคฮะ วีล่าก็จะดักพุ่มให้ เราก็จะ ติดดักพุ่มเหมือนกัน อ้าวจังหวะนี้ขอแทงได้เปล่าตีป้อมทีนึงก็ได้โห ไม่ถึงนะทุกคนโอเคแบบมืดละได้เวลารวมกลุ่มเพื่อนรวมกลุ่มมา โอเค ขอเปลี่ยนรองเท้าก่อนโหไม่ไหวครับซีซีมันเนาะ โอเค น่าจะชิลอยู่ทุกคนเพื่อนเราโซนสูงอยู่เนาะวีล่า โอเคฮะสวยงามมากอุ้ยจับวีล่าผม บัสว่าไงอ่ะ เจ้าหรือเปล่า ผมโดนตันอะไรเนี่ย โอ้ยบัสฮึบ โอเคแทงโอเคได้อยู่ เกือบตายเหมือนกันเนาะตะกี้โอเคปล่อยล่างนะทุกคน โอ้ อะไรอ่ะตะกี้ผมเหมือนจะ skill หนึ่งนะแต่ว่ามันเหมือนจะแบบ จะ bug อ่ะโอ เคไม่เป็นไร ขอตีป้อมก่อน ผมกลัวมันจับว่ะทุกคน เอียรัมเนี่ย ผมกลัวมันจับมากเลย ถ้าผมโดนจับนะผมตุยเย่แน่ลิงคือจะเอาสุดว่างั้นขอแทงปึ๊บอู้แทงใครเนี่ยกูแทงออโต้เหรอ ลิงมันวินวอลนะทุกคนอย่าว่ากันเนาะ ขอกลับบ้านไปรีก่อนเอาโจ๊กกูว่าไงโอเคหลบมาก่อนเพื่อนใจเย็นถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักก่อน โอเคใจเย็นเพื่อน อย่าเลือดร้อนอย่าเลือดร้อน โอเค เซตเกียวเซตก็เกิดอะไรเรียบร้อยแล้วมาเพื่อนมา เอาป้อมมันได้เปล่า ใครก็ได้ตีสักทีก็ได้ป้อมกลางมึงแตกๆไปสักทีเถอะ โอเค เอียลำ คือจะดักจับอย่างเดียวเลยเหรอฮะ อย่างนี้ โอเคเพื่อน เพื่อนเอาล่างว่ะ เฮ้ยพัดอยู่บนเนาะ ขอเข้าไปแจ๊ะทีนึงหน่อยโอเคได้ป้อมสวยงามมากเพื่อน จะจบได้ปะวะโอเคคลิปกลางเข้าโอเคน่าจะได้ป้อมกลางด้วยโอเคสวยงามมากโอเคแทงปึ๊บเบิ้ลอีกทีไหมโอเคเบิ้ลอีกทีเข้าไปแทง โอเคสวยงามมากอ้าวคือจะฆ่าเพื่อนผมเอาคืออ่ะโหแรงมากเลยลิงทาง late game โอเคแทงดูเลือดแทงโอเค สวยอยู่นะทุกคน อ้าวเพื่อนกูโดนจับ โห โอ้โหอีบอนนี่น่ารำคาญจริงว่ะทุกคนเดี๋ยวมันต้องโดนผมละมันต้องโดนผมแล้วสักทีอ่ะ ขอดูเลือดก่อน โอเค เฮ้บบับ มา มึงตายมึงตายอีบอนนี่ อ้าวเปิ๊บโบ๊ะบะโอ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งฟิกว่าอะไรวะโอ้โหกูตาย อะไรวะทุกคนโอ้โหเหลือทำเพื่อ โหจะแพ้เอาวะเนี่ยโอ้โหลิงดันมาอีกมาดิไหวเปล่าไหวกับผมหรือเปล่าลิง ไหวกับผมเปล่าขอแทงปึ๊บ อุ้ยเหี้ยแม่งสวนกูจริงไอ้เหี้ยกูตายไหมเนี่ยโอ้กูตายโอ้ทุกคน ผมตายอ่ะโอ้โหตายหมดโอ้โห โอ้ ฉีดกูทำมาทั้งเกมกูพร้อมจะขึ้นบ้านมึง โอ้โหกูแพ้แบบเนี้ยโอ้โหปากดีใส่กูอีก โอ้อะไรวะ เกมอุตส่าห์ดีๆอ่ะคือพลาดทีเดียวคือจบเลยอ๋อเนี่ย เกมอะไรวะโอ้ไม่เข้าใจ โหทุกคน อะไรอ่ะ กดมาทั้งเกม กูโดนทีเดียวสวนทีเดียว จบเลย ทุกคน โอเคก็ฝากไว้เป็นข้อคิดเนาะเราอย่าประมาทผู้ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเนาะโอเคฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจุ๊บดุ